สวัสดี นี้เด็กหอก็จะมาทำเมนูอะไรดีระหว่างเมี่ยงหมู เมี่ยงไข่ เมี่ยงปูอัดนะ นี่ก็ไข่สองลูกก่อน แล้วเราก็ปรุงรสด้วยซอสฝาเขียว แล้วก็พริกไทยนิดหน่อย ตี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 แล้วก็เอามาเจียวจ้า นี่หม้อเราเปลี่ยนใหม่แล้วนะทุกคน หม้อเก่าเทฟลอนมันหายไปหมดแล้ว นี่คนๆนิดหน่อยสวยงามมากกลิ่นหอมมาก อยากให้เพื่อนๆได้กินด้วยจังเลยนี่ หม้อนี้ดีนะคะมินิมอลแล้วยังแบบสามารถปรับไฟได้สามระดับ แน่ อืม น่ารักตะมุตะมิอ้าวไข่สุกแล้วพลิกไปพลิกมา สุกซะแล้ว ต่อไปเราก็มาเอาโปรตีนอีกนิดนึง มีหมูสักสามชิ้น อันนี้ใช้มือได้นะ เพราะว่าเราทำเองกินเองนักเลงพอจ้า เค เนี่ยเนี่ยเอาหมูมาจี่ปรุงรสนิดหน่อยแค่นิดหน่อย เค็มมากมันจะมีโซเดียม แต่ก็มีได้นำพา แล้วนิดนึงให้มีรสชาติ นี่หมูสุกแล้วอืม หอมมากหอมมาก อ่ะต่อไปเราจะไปล้างผักกัน ผักอะไรจำไม่ได้ อืม เสร็จแล้วก็มาเตรียมจัดล้างผักเอ้าทำไมไปเร็วจัง ตอนตัดต่อนั้นมันมีนะ อ่า ผัก กัดผักกาดผักสลัดอะไรเนี่ยแหละ ต้นหอม ผักชี ขึ้นช่าย มีอะไรก็เอามาใส่ใส่ไปนะคะ โอ้ เนี่ยค่ะ โอ้ เสร็จแล้วก็มีขนมจีนนิดหน่อย มีไข่ มีหมู แล้วก็มีปูอัด แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ เนี่ย น่ากินไหมตัวเอง อืม ว่างแหละ ดูออก <laughs> เนี่ย เสร็จแล้ว มาชิมหนึ่งคำแบบกรุบๆนะจ๊ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดจ้า ซื้อจ้า ซื้อทุกอย่างจ้า ล้างแค่ผักทอดแค่ไข่ จี่แค่หมู